ดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เป็นประจำเหมือนเดิม เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับฟังพี่น้อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดติดตาม FC ใหม่ FC เก่า เบิ่งกะอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เบิ่งให้แหน่ บอกไว้ก่อนว่าช่องผมเป็นช่องแนะนำมือใหม่ น้องนุ่ง มือเก่าฟังแล้วกะแสดงความคิดเห็นเข้ามาแนะนำน้องนุ่งได้ คิดพ้อแต่ตั้งแต่ตอนเจ้าของเล่นไก่ใหม่ ถามผู้ใดก็ยาก บางเทื่อคนเฮามันมักบ่คือกัน กินข้าวกับไข่ดาวพี่น้อง ทอดไข่พี่น้อง มา มา มากินข้าวกัน กินไปนำคุยไปนำพี่น้อง เพิ่งเลิกงานมา น้องนุ่งที่ <coughs> คอมเมนต์เข้ามาว่าคือบ่ไปพัฒนาไก่ขาย สิเฮ็ดงานหยัง ปีหน้ามีไก่เด้อพี่น้อง มากำลังเริ่มพัฒนา มีไก่ให้ ไข่เจียว ปีหน้ามีไก่ให้พี่น้อง จั่งค่อยรอติดตามไป ตัวใดบ่ดีบ่ให้ไป คัดดีๆ เพราะว่าผมเป็นสายพัฒนา ตัวใดบ่ดีคัด ต้ม ตัวใดดีค่อยคัดให้ แซ่บพี่น้อง ไข่เจียว โรยซอส บ่ให้ปล่อยไปเสียชื่อเสียง ผมเป็นคนแบบนั้น มื้อนี้มาคุยกันเรื่องไก่หนุ่มพี่น้อง เราต้องให้โอกาสมันจักเทื่อ บางเทื่อน้องนุ่งเล่นไก่ใหม่บ่ฮู้นะ <coughs> บ่รู้ ลางเทื่อเช็คเบิ่งแล้วก็บ่ดีก็ต้มกินจั่งซี้ เราต้องให้โอกาสมัน ไก่นะ เข้าเรื่องเลยพี่น้อง เว้าหลายมันสิโดน ครับ ไก่กล่อง เวลาเราซื้อไก่กล่องมานำซุ้มใหญ่ๆ เราต้องให้โอกาสมันคือกัน เอาเรื่องแรกก่อน ไก่หนุ่ม ปุ๊บ ได้ไก่หนุ่มมาเนาะ ไก่หนุ่มเช็คเบิ่งจัก 15 นาทีหรือ 10 นาที อย่าเกินนี้ ใหม่ๆ เช็คแล้วก็มาเลี้ยง ปั้น เข้าน้ำกาดแดด ออกกำลังกายเบาๆ เช็ดหน้าเช็ดตายามมื้อเช้า ป้อนสมุนไพรซะก่อน ยาอย่าฟ้าวไปป้อน อย่าฟ้าวไปป้อน ป้อนสมุนไพร บอระเพ็ด บักเขือเทศ ยาลูกกลอนก็ไปซื้อนำลุงเปลี่ยน ลุงเปลี่ยนลาวขายยา ยาลาวดี แดงดี ยาลาวเฮ็ดดี ผมเคยใช้ของลาวน่ะ ผมใช้ของลาวบ่ได้ใช้ยาแนวอื่นเด้ บ่ได้ใช้ยาเลี้ยงเด้ ลุงเปลี่ยน พิมพ์ในเฟซก็พ้อแล้วนะ สามปุกเท่าใดนี่แหละ สามปุก 100 คือกัน จำบ่ได้ ปุกละ 50 บาทนี่แหละ จำบ่ได้ เช็ค 15 นาทีแล้วก็มาออกกำลังกาย เช็ดหน้าเช็ดตา ได้ไก่มาใหม่ ครอบซุ่ม ออกกำลังกายเบาๆ เช้าละ 30 โยนหัวซุ่ม ผลักอกก็ว่าไป ก็ไปซ้อมเบิ่ง 14 มื้อ 14 มื้อ ก็ไปเช็คเบิ่งเทื่อที่หนึ่ง ยกหนึ่ง ปุ๊บ ก็มาเฮ็ดคือเก่าแหละ เลี้ยงคือเก่าหั่นแหละ ครบ 14 มื้อ ก็ไปเช็คเบิ่งอีกยกหนึ่ง สังเกตยกเทื่อที่สอง สังเกตเบิ่งแล้ว เฮาสิเริ่มรู้แล้วล่ะ ไก่มันนี่มีพัฒนาการแล้วล่ะ ครั้งแรกเฮาเช็คเบิ่ง 15 นาทีมันสิลนเด้ ลน บ่รู้เรื่องดอก เทื่อที่สองไปเช็คเบิ่งยกหนึ่ง เริ่มสิรู้แล้วเนี่ย ก็ยังลนอยู่ เทื่อที่สามไปเช็คเบิ่งยกหนึ่ง อันนี้มันสิรู้เด้บัด เริ่มสิมีนั่น ให้เห็นขึ้นมา ไก่เฮาต้องให้โอกาสมันแหน่ เทื่อที่สอง เทื่อที่สาม เทื่อที่สามเฮาสิรู้เลย ว่ามันสิเป็นตาเลี้ยงต่อบ่เลี้ยงต่อ ไก่หนุ่ม มันสิฉายแววให้เฮาเห็นเลย มันสิหนีจากครั้งหนึ่งครั้งสองเลย ครั้งที่สามนี่รู้เลย ฉายแววเลย บางตัวคันหนีปีกหนีคอเป็นเลยบางตัว เริ่มยืนแน่นๆ นะ บางตัว แนะนำน้องนุ่งมือใหม่ ผู้เลี้ยงไก่ใหม่ บ่แม่นเทื่อเดียวสองเทื่อต้มใส่ใบชา บ่แม่นเด้พี่น้อง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่ไปเช็คเบิ่งสองยกเลยบัด รู้เรื่องเลย ตอนนี้เทื่อที่สี่ หนึ่งยก หนึ่งยก ครั้งที่สามก็หนึ่งยก 14 มื้อเช็คเทื่อหนึ่ง อย่าใจฮ้อน ก็คือส่ำปั้นไก่แหละ เฮาให้โอกาสมัน เพราะว่าเห็นหลายๆ คนเสียไก่หลายแล้ว เช็คเบิ่งเทื่อเดียวก็ถิ่มจั่งซี้แหม ถิ่มเลย บ่ใจฮ้อน ไก่หลายตัวก็คือว่าน่ะ แนะนำน้องนุ่งมือใหม่ กับเวลาเฮาซื้อไก่กล่องน่ะ เฮาซื้อไก่กล่องมา บ่แม่นซื้อมาเปิดกล่องออกแล้ว เลี้ยงอยู่ 7 มื้อไปเช็คเบิ่งว่ามันบ่ดีแล้วโทรไปฮ้ายซุ้มเขา บ่แม่นเด้ เฮาต้องให้โอกาสมันนำคือกันเด้ บางตัวมันแพ้อากาศ มันเมื่อย มันเดินทางมา บางตัวแพ้อากาศอยู่เดือน 2 เดือนพุ้นเด้ จากประสบการณ์ ตะกี้ซื้อไก่มาตั้งแต่ขอนแก่น สมัยกี้ซื้อมา 8,000 เนาะ เห็นคลิปเห็นหยังพุ้นล่ะ ส่งมา ว่ามาเลี้ยงเป็นเดือนพุ้นล่ะ แล้วก็ไปเช็คเบิ่ง บ่เป็นเป็ดเป็นไก่เลย โทรไปฮ้ายฮอดซุ้มเขา เจ้าของซุ้มเพิ่นว่าอยู่พี้มันเป็นจั่งซี้นะ บางเทื่อเจ้าของซุ้มก็ฟังไว้ ผู้บ่สังเกตไก่ ไก่แพ้อากาศอยู่ประมาณ 3 เดือน เดือนที่ 4 พี้ พี่น้องค่อยได้ โทรฮ้ายกันว่าซั่น คือมันส่งขึ้นรถมามันเมื่อย บางตัวมันแพ้อากาศโดน บางตัวก็เดือนหนึ่ง เต็มที่ 3 เดือนเนาะ เดือนที่ 4 พี้แหมพี่น้อง จั่งค่อยกลับฟอร์มขึ้นมาเลย เก่งเลยแหม ได้โทรไปขอโทษเจ้าของซุ้มเพิ่น ประมาณนั้นล่ะ แนะนำน้องนุ่งมือใหม่ ไก่บางตัวที่เฮาซื้อกล่องเพิ่นส่งมาให้มันแพ้อากาศ บางคนได้ถิ่มไก่หลาย ซุ้มใหญ่ๆ เพิ่นก็บ่รู้ดอก เพิ่นบ่สังเกต อันนั้นที่ผมรู้นี่คือหมู่เดียวกัน ก็คือเชื่อใจกัน มันส่งไก่มาให้ จั่งค่อยรู้แหม บ่แม่นเป็นตัวเดียวเด้พี่น้อง สองสามตัวพุ้น ประมาณนั้น แนะนำน้องนุ่งมือใหม่ ผมก็มีหลาย มีแนวมาแนะนำ อ้าว ฝากไว้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ